การจัดการแข่งขันกีฬามวยนะครับที่ถือว่าเป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นที่เมืองหัวหินอีกครั้งหนึ่ง ผมชอบชื่อ Legend Fighting Championship ในภาคภาษาไทยมาก ที่บอกว่ามวยไทยสร้างชาตินะครับถือว่าเป็นชื่อที่ฟังแล้วทำให้เกิดความรักชาติบ้านเมืองนะครับแล้วก็มวยไทยสร้างชาติจริงๆเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราป้องกันชาติบ้านเมือง รักษาดินแดนรักษาอธิปไตยสมัยนั้นยังไม่มีอาวุธ ยังไม่มีปืนยังไม่มีรถถัง ก็สู้กันด้วยหมัดมวยเนี่ย หมัดมวยของคนไทยเนี่ยที่ได้รักษาชาติบ้านเมืองของเรา ในอดีตนะครับฉะนั้นสมกับคำว่ามวยไทยสร้างชาติแต่นั่นคืออดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยคุณค่าของมวยไทยเนี่ยก็สร้างชาติจริงๆนะครับเพราะว่า เอาง่ายๆก็คือว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงเลยว่าได้นะครับอย่าง เมื่อกี้ได้คุยกับท่านรองผู้ว่าท่านรองปรีดาบอกกับผมว่า ตอนนี้ค่ายมวยที่จังหวัดประจวบ50 กว่าค่าย หัวหินอย่างเดียว30 กว่าค่าย นี่คืออาชีพ นะครับนี่คือธุรกิจนะครับอย่างคุณวิวเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติวันนี้ก็มาเป็นโปรโมเตอร์นี่ก็คือธุรกิจ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่สนามเนี่ยมองไปเนี่ยมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นเลยฉะนั้นกีฬาก็มาดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวนี่คือภาพทางเศรษฐกิจที่ได้จากคำว่ามวยไทยสร้างชาติจริงๆนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นการส่งเสริมกีฬาให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับทุกคนเล่นกีฬา พอเล่นกีฬาแล้วก็มีความรักมีความสามัคคี มีสปิริตมีความเสียสละซึ่งอันนี้คือคุณสมบัติที่เราอยากจะปลูกฝังในเยาวชนของชาตินะครับแล้ววันนี้กีฬามวยไทยเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของประเทศเลย ใครเห็นมวยไทยที่ไหนต้องนึกถึงไทยแลนด์ นี่คือการประชาสัมพันธ์ประเทศที่ยิ่งใหญ่ โดยใช้วัฒนธรรมการต่อสู้ของชาติบ้านเมือง นะครับและสุดท้ายที่ผมคิดว่าเราได้คือว่าพอดูมวยไทยแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ย คือศิลปะการต่อสู้ของคนไทยดูแล้วเราจะรู้สึกคำว่ารักชาติ นะครับผมจำได้นะครับอยากพูดถึงหลวงพ่อคูณนิดหนึ่งหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ย ท่านชอบดูกีฬาและกีฬาที่ท่านชอบมากที่สุด ก็คือมวยไทย ทุกวันเกิดท่านเนี่ยนะครับพี่น้องชาวโคราชก็จะจัดมวยท่านดูและมีอยู่วันหนึ่งผมก็ถามหลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อ ในกีฬาทุกอย่างเนี่ยหลวงพ่อชอบกีฬาอะไรมากที่สุดท่านบอกว่าท่านชอบมวยไทย ผมถามว่าแล้วทำไมท่านชอบมวยไทยท่านบอกมวยไทยเป็นของคนไทย ท่านบอกมวยไทยเป็นของคนไทยนะครับฉะนั้นผมคิดว่า การที่เราได้รักษามวยไทยเอาไว้นะครับ ส่งเสริมฟื้นฟูอนุรักษ์ไว้เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมการต่อสู้ เรื่องการประชาสัมพันธ์เรื่องเศรษฐกิจต่างๆ ฉะนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแมทธิวด้วยนะฮะมาเป็นพิธีกรขอขอบคุณคุณวิว แม้ว่าเคยได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกนะครับ แต่ความรักชาติไม่จางหายนะครับ วันนี้ก็มาสร้างกีฬานะครับที่ทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุข ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนได้ช่วยกันนะครับ รักมวยไทยส่งเสริมมวยไทยนะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างนักมวยไทยนะครับให้ยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ ผมทราบมาว่า Legend Fighting Championship เนี่ยจัดมาแล้ว 2 ปี ถึงเป็นเวทีที่ต่างจังหวัด แต่วันนี้นักมวยที่เคยผ่านสังเวียนที่เนี่ยวันนี้กลายเป็นมวยระดับอินเตอร์ระดับประเทศไปหลายคนนะครับ นี่คือความสำเร็จต้องขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ ในการสร้างกีฬาสร้างนักมวยให้กับประเทศชาติ แล้วก็ขอบคุณทางบลูพอร์ตนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณวิวกับคุณแมทธิวนะครับที่ได้มาสร้างสีสันให้กับวงการกีฬา ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ชมนะครับศึกมวยไทยสร้างชาติณบัดนี้
One, 2, 3. โอ้ยสุดยอด